Club Love.
ศาสตร์จีนนะคะก็
ค่ะ
หลายๆคนก็ก็ไปซื้อของไหว้เจ้ากันเนาะคือณตอนนี้จับจ่ายไหว้เจ้ากันเยอะเลยนะวันนี้
อืม ใช่ อืมใช่
นะคะเขาบอกว่าเป็นมงคลไหว้พระบรรพบุรุษแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้อ่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนไทยอยากจะทำก็ก็ได้นะ
ค่ะ อ่า ค่ะก็ไปใส่บาตรก็ได้ นะ <chuckles>
อ่าซื้อผลไม้รากไม้นะคะเก็บกวาดหิ้งพระ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ดูแลนะคะบ้านเรือนให้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เนาะก็กราบไหว้เป็นมงคลกันไปใส่เสื้อสีแดง
อืม ค่ะ ค่ะ อืมหรือ ใช่นะคะพรุ่งนี้
พวกวันนี้เขาใส่กันแล้วค่ะ
<laughs> ผิดแล้วเนี่ย
เออ
<chuckles>
เขาจริงๆแล้วเขาจะห้ามใส่ชุดดำกันแล้วนะวันนี้แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันถือของคนจีนนะเขาจะไม่ใส่กันเลยนะชุดดำนะคะคือยังไงก็ต้องมีแดงเข้าไปด้วย
โอ้ย ค่ะถือ อืม ค่ะอืม จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อน
แดงไว้ก่อนนะคะอืม
นะคะอ่ะนะพรุ่งนี้ก็ เชื้อสายจีนนะคะหรือว่าคนที่คนไทยล้วนๆนี่ก็ไปใส่บาตรก็ได้
อืม
นะคะก็ทำบุญเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าศาสตร์จีนเขาก็จะมีไหว้บรรพบุรุษกันด้วยไงนะคะคนที่เสียไป
อืม เขาบอกว่าไม่ค่อยมีอ่าข่าวเพศที่สามในทางที่ไม่ค่อยดี
อืม
ก็เยอะเหมือนกันนะ ก็คือมีบ้างปะปลาย
ก็มี อืม
คือคือเพศที่สามก็คือก็คือคนเหมือนกันมีผิดชอบชั่วดี
ค่ะ
นะคะก็กระเทยที่ไปตียายโตโน่นี่ก็กระเทยนะ
อ
ก็ไปืฆ่าฝรั่งปล้นฝรั่งเอาเงินมาแปลงเพศเนี่ย
ม อืม
เขาจับได้ในขณะที่สายยางโมกำลังคาอยู่ในช่องแปลงเพศจิ๋มปลอมอยู่อย่างเงี้ย
อืม อ
ไปืไปไปปล้นฝรั่งแล้วก็เอาเงินมาแปลงเพศอ่ะ
ม อืมอืม
แล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกอ่ะมีจิ๋มปุ๊บเข้าไปในคนคุกเลย
อืม <chuckles> โอ้
แล้วก็ได้ใช่ไหม
อืม
อยู่ในนักโทษชายอย่างเงี้ยเอ้ย
อืม <chuckles>
ใช้ชีวิตยังไงวะเอ๊ะกระเทยแปลงเพศเวลาติดคุกนี่เข้าคุกไหนวะ
ก็อืม
คุกชายหรือคุกหญิงก็ไม่เข้าใจอะ
แปรงเฉพาะหรือว่าทั้งหน้าทั้งผมแล้วล่ะคุณแม่
แปลงมีนมแปลงเพศมีจิ๋มมีนมแล้วเข้าคุกไหน
ผมยาวแล้วเงี้ยเหรอผมยาวสลวยเป็นผู้หญิงเหรอ
ฮะ เออ ใครมีความรู้นะคะใครมีความรู้หรือมีประสบการณ์เนี่ยลองเอส
ว่าอยู่ไหน
เอ็ม เอสหรือว่าโทรเข้ามาบอกกันเลยว่ากระเทยเนี่ยถ้าแปลงเพศมีนมและแปลงเพศผ่าตัดแปลงเพศมีช่องคลอดของผู้หญิงแล้วเนี่ย
เออ เออ ค่ะ
เวลาติดคุกเข้าเข้าที่นี่ไม่เคยรู้เรื่องเลยนะเนี่ย
อืมหนูว่าเขาก็น่าจะห้องขังหญิงไหม
ฮะ
ขนาดเข้าห้องน้ำเขายังเข้าห้องน้ำผู้หญิงเลยอ่ะ เขาไม่เข้าห้องน้ำผู้ชายนะ
เออ ไม่รู้อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาแบบแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะเนี่ยเอ่อโทรมาพูดคุยกันได้หรือว่าโทรมาบอกกันนิดนึงก็ได้นะคะถ้าใครทราบเนาะอ่ะต่อไปเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ว่าเอ่อเพศที่สามเนี่ยนะคะทำให้สีม่วงสีทองสีรุ้งมีความหมายมากขึ้น
เออ อืม อืม ยังไงอะคะ
ก็ คือตั้งแต่มีเพศที่สามเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเรียกสีชาวสีม่วงหรืออะไรอย่างงี้ไงเออประมาณนั้น
อ๋อ สีรุ้งฟ้าสีรุ้ง
สีรุ้ง อะไรอย่างเงี้ยแทน
อ่าสีชาวสีม่วง
สีทองอืมอารมณ์นั้น
ชาวสีทองอะไรเงี้ยเหรอ
อืม อารมณ์ประมาณนั้น
เออ
ก็เลยทำให้มีความหมายมากขึ้น นะอะไรเนี่ยเพศที่สามเข้าห้องน้ำไหนก็ได้ค่ะอ๋อ
พี่เคยอย่างอย่างอย่างเนี้ยพี่ไปถ่ายที่มิโมซามาเที่ยวเนี้ย
ค่ะ
นะคะก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปถ่ายที่พัทยา
ค่ะ
ปวดฉี่มากนะคะห้องน้ำชายเดินไกลฉันก็วิ่งเข้าห้องน้ำผู้หญิงทุกคนเขาก็ยินดีนะเขาเห็นหน้าพี่อุ้ยพี่อ้วน
อืม อืม อืมอืม
อะไรเงี้ย เขาก็เฉยๆไม่อะไรกันนะ
ค่ะ ก็ก็ก็จำได้แล้วไง
ไม่ไม่คือคือพี่ก็แต่งตัวแบบนี้ก็เข้าห้องน้ำผู้หญิงนะ
อืม ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
บางทีพี่ก็เข้าห้องน้ำคนคนพิการน่ะ เดินไปตามปั๊มนะโอ๊ยกูปวดวิ่งเข้าห้องน้ำคนพิการเลยสะอาด
บ้า เออใช่สะอาดด้วย
สะอาดหน่อยแล้วก็แบบ
แล้วเราก็จะบอกขออนุญาตนะคะขอขอใช้ห้องน้ำหน่อย <laughs> บางทีมันไม่ไหวจริงอย่างเงี้ยเออนะคะอ่ะมาต่อนะคะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
<laughs> เออ
เราแรดก็ไม่มีใครว่าสำหรับคนเอ่อเพศที่สาม
เพศที่สามแรดหน่อยก็ไม่มีคนว่าถ้าเป็นผู้หญิงแรดไม่ได้เลยนะ
อืม โอ้ไม่ได้เลยนิดนึงก็โดนละ
ฮะ ฮะ
นิดนึงก็โดนแล้วถ้าเป็นผู้หญิงแท้ๆนะคะ
อืม
อืมนะ แล้วก็ดีก็คือเราไม่ท้องด้วย เพศที่สาม นะคะ
ไม่ท้องด้วยใช่ไหมอ่าโอเค
อืม นะอ่ะ โลกนี้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าเซ็กของพวกเรา เป็นไปเพราะความรักความต้องการล้วนๆไม่มีสัญชาตญาณการสืบพันธุ์มาเกี่ยวข้องแม้เพียงเล็กน้อยอ๋อ
อืม
อารมณ์คือเอ่อเพศที่สามเนี่ยเวลาเขามีเซ็กกันก็มาจากความรักความต้องการอะไรอย่างเงี้ยอืม
ความรักความใคร่
เนาะ
นะคะ
อืม
อ่ะ เอส เอ็ม เอส ดีกว่านะคะมากสุดวันนี้รับไปเลยยาอ่า
หลงหลง
ยาน้ำหลงหลง
นะคะเอา
ยาน้ำหลงหลงตัวนี้มันจะมีเขากวางอ่อนนะคะแล้วก็จะมีตัวอ่าตังถังเช่า
ค่ะ อืม
มีโตโตงมีน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ตัวนี้กินบำรุงร่างกายแก้ปวดเมื่อยร่างกายแล้วก็อ่าทำให้
ค่ะ นอนหลับ
นอนหลับสบายแก้ปวดประจำเดือนแล้วก็บำรุงร่างกายบำรุงสมองด้วย
อืม ค่ะแต่ถ้าเขาบอกว่านอนไม่หลับเนี่ยนะคะกินไปแค่
นะ
คือเนี่ย
กึบเดียวดีเลย
ที่ใช่หลับเลย
ครึ่งถ้วยตะไลดีเลย
หลับเลย
อันนี้อันนี้อันนี้เอาเราให้ฟรีสำหรับ เอส เอ็ม เอส มากที่สุดนะคะ
นะคะอ้าวหรือว่า
อ่ะเบรกนี้ละค่ะ
สนใจที่จะสั่งซื้อก็โทรไปได้เนาะ
เออสนใจสั่งซื้อก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแต่บอกเลยว่าตัวนี้ไปสอบถามสรรพคุณดูก็ได้นะ
ที่หมายเลข นะคะ โอ้โหเขาอยู่มานานนะ
หลงหลง อยู่มานานค่ะอยู่มาแปดปีเต็มค่ะ
มาก เรียกว่าถ้าพูดถึงสมุนไพรเนี่ยก็คือต้องหลงหลงเจ้าแรกอะ
อืมยายาน้ำสมุนไพรแท
เนาะ ที่เรารู้จัก้ ค่ะ
ที่ไม่มีสเตียรอยด์นี่ก็คือต้องหลงหลงนะอันอื่นนี่พี่ไม่ทราบ
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้มันก็จะมีที่ว่าวางขายกันเกลื่อนกลาดไปหมดหลายตัวก็มีสเตียรอยด์
ค่ะ
กินแล้วมันจะแก้ปวดแก้อะไรแต่ว่ามันจะทำให้ไตพังไง
อืม ค่ะ
นะคะ
เนาะอ่ะก็ถ้าใครสนใจนี่ขอย้ำเบอร์ให้เขาหน่อยแล้วกันเนาะศูนย์แปดเจ็ดนะคะ
ได้ค่ะ
สี่สี่ สี่ห้า เก้าเก้าเก้าห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสี่แปด เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะเชื่อว่าทานไปเนี่ยคุณจะสามารถแก้ปัญหาที่เป็นอยู่ได้จริงๆนะคะและนี่เดี๋ยวเราจะแจกให้นะคะ
อืม อ้าวแน่นอนนะคะ
ทั้งเซตนี้เลย ก็คือขวดหนึ่งแล้วก็มีแก้วที่แบบไว้กิน
ค่ะ อืม
นะคะ ไว้ดื่มก่อนนอนนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำแก้วหนึ่งหลับสบาย
ค่ะ ฉันแน่นท้องมากเลยเธอรู้ไหมฉันไม่คือคล้ายๆแบบว่ามันไม่ได้กินข้าวกลางคืนหลายวันนะเธอไม่เห็นแล้ววันนี้ฉันรู้สึกอืดๆอ่ะ
ตอนนี้ใช่ไหม อืม รู้สึกค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยสนุกใช่ไหม
รู้สึกแต่เข้ารายการละ ไอตอนนั่งรถก็ยังไม่เป็นไรนะ
<laughs> เออ
ก็ยังคุยสนุกสนาน พอมาถึง อ๋อ ไปกินข้าวนี่เอง
โอ้ตายแล้วฉันเป็นต้องไปดีท็อกลำไส้ฉันไม่ไหวจริงๆเนี่ย
เออ โอ้โห อยากดีท็อกบ้างอะ
แน่นมาก
ต้องรอวันจันทร์ใช่ไหมคุณแม่ดีท็อกอะ
ฮะ
ตัวดีท็อกอะ
ไม่มีค่ะอาทิตย์หน้าถึงจะมีค่ะ
เอาเหรออืม
มีของตัวอย่างเหลือซองสุดท้ายวันเนี้ย
อื้อหือ พอดีเชีย
ฮะ
พอดีเชีย
จริงๆที่บ้านมีซองหนึ่งซองสุดท้ายวันนี้เขาบอกว่า
<chuckles> เออ
อ่าส่วนมากเพศที่สามเก่งแล้วก็ไม่จน
จะเก่ง ไม่จน เนาะ คือหนูเชื่อว่าพอเรานี้ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าหมายว่าพอเราเป็นเพศที่สามเนี่ยเราก็อยากจะแบบเหมือนมันก็ต้องอย่างเมื่อวานนี้ที่น้องเขาบอกว่าเราก็ต้องทำให้เราดีมากกว่า เพศผู้หญิงเออทั่วไปเขาจะได้ยอมรับด้วย
คนปกติทั่วไป มันมันจะ
ส่วนหนึ่ง
คนเป็นเพศที่สามเป็นกระเทยเป็นเกย์เก้ง
ค่ะ
เขาจะทำให้เขาจะทำให้ตัวเองอ่ะ
อืม
อ่าลบปมด้อยในความในความเป็นอ่าอ่าประเภทสองไป
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะคะสาวประเภทสองหรือว่าคนเพศที่สามเนี่ย
ค่ะ
ว่าใช่ไหม
มันต้องมีดีกว่า
มันต้องดีกว่าคนปกติทั่วๆไปมันต้องรวยมันต้องเก่งมันต้องมีชื่อเสียงมันต้องทำอะไรก็ได้แล้วก็คนพวกนี้ทำได้หมดนะลองดูสิดาราในประเทศไทยอ่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะคนปั้นคือกระเทยหมดอ่ะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ แต่โดยส่วนตัวคือเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ที่ที่ได้มาพรสวรรค์เขาเขามีกันอยู่แล้ว
อืม
ก็นิดหน่อยคือแบบมันคลิกพอดีก็โอเค เพราะทุกคนก็จะเป็นอย่างมีละอืม
กระเทย พี่บอกก่อนนะผู้ชายผู้ชายพระเอกหลายคนนางเอกหลายคนเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยนะคะสวยแต่ว่าเข้าวงการไม่เป็น
อืม ค่ะ
เคยเห็นไหมสวยๆก็ทำอาชีพไม่ค่อยดีเยอะแยะไปหมดเลยคนสวยจริงๆก็เยอะ
ใช่ อืม
นะคะแต่เพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่มีกระเทยชักจูงเข้ามาในวงการบันเทิงไง
อืม
แล้วลองสังเกตดูนะว่าพระเอกนางเอกเนี่ยนะคะผู้จัดละครผู้สร้างหนังเขาจะเชื่อมือกระเทยกันหมดอะเพราะกระเทยจะเป็นคนมองทะลุ
ค่ะ เออใช่ ค่ะ
มองทะลุ
อืม เออ เออใช่ใช่
ว่าคนนี้จะต้องดังคนนี้จะต้องหล่อเหมือนแบบว่าพี่บอกว่านักปั้นต่างๆเนี่ยเขาปั้นผู้ชายมาแต่ละคนแต่ละคนที่ดังๆดังๆก็กระเทยหมดนะ
อืม ค่ะ
ดูเอสุภาชัยก็
อืม
เชื่อไหมว่าเขาเห็นรูปที่เขาไปเลย
อืม
เขาไปตามถึงที่เลยว่าอ๋อคนนี้หล่อนะคนนี้ดังนะอะไรเงี้ย
อืม
คนนี้หล่อแน่นอนคนนี้ดังแน่นอนอะไรเงี้ยเขาจะไปเอามาเป็นพระเอกกันหมดไง
อืม ค่ะ เนาะ
เออ
อ๋อ มองขาดว่างั้นเถอะ
เขาจะมองขาด
อืม
ว่าคนนี้สวยคนนี้หล่อเขาจะมองเป็น
ค่ะ
นะคะ
นะ อาร์ เอส บอกว่าจะเพศไหนก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้คิดดีทำดี เป็นคนดีไม่ใส่หน้ากากหากันค่ะ เนาะ
อืมใช่
อืม คือจริงๆแล้วการเป็นคนดีคิดดีเนี่ย มันก็ควรจะเป็นกันทุกคนแหละอย่างที่บอกนะแต่ว่าเรื่องการใส่หน้ากากเนี่ยโอ้โหมันก็
อืม
บางอาชีพเนาะ
หน้ากาก
มันก็ยากอ่ะเขาก็ใส่หาเราแต่เราไม่ใส่หาเขาก็ไม่ได้อีกนะบางทีอย่างเงี้ยคุณแม่
พี่ถึงเบื่อคนไงโอ้
นะเออเราก็ไม่ค่อยแบบคุณแม่นี่ไม่ค่อยน้อยมากนอกจากงานแบบว่าเออเป็นแบบเออคนรู้จักจริงๆไม่ไป
ฉันเป็นคนไม่ไปเนาะ ไม่ไปเนาะ
ก็เราก็เลี่ยงไม่ไปดีดีกว่างั้นถ้าเราต้องเจอแบบเนี้ย
ไม่ คือไม่ไปฉันขี้เกียจไปเจอกับคนนะฉันทำงานเสร็จกลับบ้านดีกว่าแล้วก็เป็นมาตั้งแต่เด็กๆห้างเฮิงฉันจะไม่เดินเลย
<chuckles> ห้างเดินแล้วปวดหัว
เออ
เนาะเออ
ฉันห้างเฮิงฉันจะไม่เดินฉันไม่ค่อยซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็นนะ
อืม
ฉันเก็บไว้กินเก็บไว้สร้างบ้านเก็บไว้อ่าซื้อเพชรทองดีกว่า
ค่ะ
ไอ้เพชรทองเนี่ยพี่บอกว่ามันมันมันเก็บไว้ได้อีกสิบยี่สิบปีราคามันมีแต่ขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
บ้านช่องเนี่ย
อืม
ปีนี้ซื้อล้านหนึ่ง
ค่ะ
อีกสิบปีเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางได้เชื่อไหมว่าจริงๆกระเทยเนี่ยนะได้เงินมาจะซื้อบ้านให้พ่อให้แม่ก่อนนะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อให้แม่ก่อนนะ
อืม
แต่ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยมันซื้อรถขับเลยบ้านไม่มีก็ช่างมันบางทีอ่ะมันคิดกันแบบนี้นะ
เออ ค่ะ
กระเทยไม่มีนะเธอ
อืมอืมอืม
กระเทยนี่โหรถเมล์โอ้โหเก็บหอมรอมริบสร้างบ้านให้พ่อแม่ก่อน
ยอม อืม
กระเทยจะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ แล้วก็ผู้ชายจริงหญิงแท้เนี่ยบางทีแบบว่าใช้เงินกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
อืม
ไม่รู้เรื่องหรอก ผู้ชายบางทีได้เงินมาก็ให้ผู้หญิงหมดพ่อแม่ไม่ค่อยดูแต่กระเทยเนี่ยมันจะดูพ่อแม่มันก่อนเลยนะกระเทยอ่ะ
ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วก็ อ่าลองสังเกตดูสิบ้านบ้านลูกลูกบ้านไหนสมัยก่อนเนี่ยนะมันมันลูกบ้านไหนเป็นออกมาเป็นผู้หญิงเขาดีใจ
ค่ะ
นะคะที่ภาคหนึ่งแล้วกันนะแต่ปัจจุบันเนี่ยบ้านใครมีลูกเป็นเกย์เป็นกระเทยเนี่ยเขาดีใจก่อนเลยโอ้โหเก่งแน่
อืม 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 ค่ะ
เขาไปบนเลยนะเดี๋ยวโอ้โหลูกเป็นกระเทยนี่เขาดีใจกันจะตายเลย
<chuckles> ใช่ไหม
เออ
เออคือเขารู้แล้วว่าครอบครัวฉันโอเคแน่นอน
นะ
นะคะ
กระเทยเนี่ยอยู่บ้านเก็บกวาดช่องบ้านช่องทำงานบ้านทำอะไรแล้วพอมันเริ่มโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันไปหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลยกระเทยเป็นแบบนี้ทุกตัว
อืม อืม เพราะฉะนั้นต้องภูมิใจ
เออภูมิใจเถอะ
ที่คุณมีลูกเป็นแบบกระเทยเนาะบางทีแบบเอ่อถ้าบ้านไหนดูอยู่แล้วยังแบบมีความคิดว่าเออรับไม่ได้หรือแบบมีความรู้สึกนิดนึงกับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองดูมุมมองที่ดีของเขานะคะเพราะว่าการที่แบบพอเราไม่ชอบหรือการไม่ให้กำลังใจเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่คุณพ่อคุณแม่นะคะเราจะรู้สึกนะคนเป็นลูกอะคุณแม่
อืม อืม
คิดคิดดูดิคุณแม่แค่ตอนบ้านคนจีนใช่ไหมคุณพ่อหนูคนจีนอย่างเงี้ย
อืม
คือเขาไม่ชอบลูกผู้หญิงเลย กับน้องชายเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะเอาน้องชายหมดเราเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงที่แบบอะไรก็น้องชายหนูก็แบบมีนะเล็กในในใจเราก็มีนิดนึงอ่ะ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ
อืมเป็นไงล่ะ
ก็เรา
ก็ก็เรา <chuckles> อาโกเจกนี่คือแบบยอมรับตั้งแต่เราซื้อบ้านเลยอย่างนี้ละอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เห็นแล้วว่าเออไม่ใช่ว่าเออเป็นลูกผู้หญิงแล้วมันไม่เอาไหนมันไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขายอมรับได้ไง
เออ อืม งานนี้เขาบอกว่าไม่เคยเห็นกระเทยจนเลยคุณแม่เขาบอกกระเทยแปลงเพศติดคุกรวมกับผู้ชายแต่แยกห้องนอน
นะคะ อืม แต่แยกห้องนอน อ๋อ อ
แปลงเพศติดคุกรวมกับผู้ชายแต่แยกห้องนอนเออ
อื
คือมันไปอยู่กับผู้หญิงไม่ได้นะ
ม อืม
เดี๋ยวไปตีผู้หญิงขึ้นมาผู้หญิงสู้ไม่ได้
เออเราก็ไม่สู้นะ
ฉันเคยเห็นกระเทยตีกันนะปีปีนั้นน่ะ
เออ
อ่าอ่านวราตรีอ่ะ
ค่ะ
มีมีกระเทยแบบออนแอนคนหนึ่งอ่ะก็ไปแบบไปมีอะไรกับผัวกระเทยไง
อืม ค่ะ
ผัวกระเทยแบบกระเทยแบบบูอ่ะ
อืม
เชื่อไหมมันกระโดดตีมันตีนะแล้วเราพี่เห็นนะอู้ตายแล้วตกใจ
อืม อืม
ตีแบบยิ่งกว่าผู้ชายตีผู้หญิงอีกอะแต่กระเทยกับกระเทยตีกันแล้วก็ขึ้นโรงพักปรับอ่านายสมศักดิ์กับนายเจนภพ
อืม เออ
ตีปรับคนละห้าร้อยจบนะกระเทยตีกันมันเป็นผู้ชายผู้ชายทั้งคู่อ่ะ
อืม อืม <chuckles> โอ้เนาะ
เออ
อ่า
แล้วแล้วแล้วแบบ เออสสงสารกระเทยที่เป็นผู้หญิงจังเลยกระเทยเป็นผู้หญิงมันก็โดนตีโดโดนดึงผมแล้วก็แทกอ่ะแล้วก็ปิดปิดแล้วก็วิ่งหนีอ่ะ
อืมอืมนึกออก อืม
เออ
อืม นะ
กระเทยมันตีกันมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนาะ
เราเห็นเขาตี เนาะ
อืม
หนูว่าผู้ชายผู้หญิงบางที ก็เหมือนกันนะหนูว่าทุกอย่างอะ เวลาทะเลาะกันอย่างเงี้ย
กระเทยบางคนก็แรงนะบูแรงนะ
แรงใช่ไหม เลือดเวลาโมโหทีความเป็นผู้ชายใส่เลยใช่ไหม
<laughs>
แรงนี่มาจากไหนไม่รู้เต็มที่ใช่ไหม
เอออ่ะ
อารมณ์นั้นเนาะ
อ่ะสำหรับคนที่ได้รางวัลนะคะยาน้ำหลงหลงดีกว่าเนาะใช่ไหม
มา อืมใช่ค่ะนะคะ
อ่ะยาน้ำหลงหลงนะคะสรรพคุณเลยก็ตัวนี้ก็บำรุงร่างกายนะคะทำให้แข็งแรงนะคะลดการปวดประจำเดือนนอนหลับสบาย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ลดการปวดเมื่อยดูแลระบบภายในนะคะ
ค่ะ
อ่ะประกอบไปด้วยอ่า
นะคะ
เจียวกุ้ยหลานอ่าประกอบไปด้วย
อืม เขากวางอ่อน
ตงตงนะคะอ่า
เขากวางอ่อน
ขาวกวางอ่อนม้าน้ำยี่สิบกว่าชนิดนะคะอ่ะคนได้รางวัลยาน้ำสมุนไพรหลงหลงได้แก่
ม้าน้ำน้ำผึ้ง โอ้ หมายเลขนะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก คลับเลิฟนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ คุณคือผู้โชคดีค่ะ ได้ยาน้ำนะคะสมุนไพรหลงๆไปนะคะ
นอนมาก เออ
อ่ะใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอเลยเนาะแล้วก็ท้ายนี้คุณแม่นิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้นี่ก่อนนัดก่อน
ค่ะเชิญค่ะ
อ่ะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ห้า เก้า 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 ห้า นะคะเลขหนึ่งหมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับใครสนใจเป็นแฟนคลับของยาน้ำสมุนไพรหลงๆอยู่แล้วโทรสั่งได้เลยนะคะส่วนวันนี้ผู้โชคดีเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ
อ่ะนะคะอ่ะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้เป็นคนดีนะคะขยันหมั่นเพียร
อืม ค่ะ อืม
ชีวิตก็จะดีได้ได้นะคะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วจะรีบไปไหว้เจ้าดีกว่า
ค่ะ อ่ะ ว่าจะ เอาติดชมรายการนะคะผ่านทาง Facebook ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แชร์ทีวี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะส่งจดหมายมาที่ตู้ปนเจ็ดสิบสองอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการทุก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เวลาเดิมค่ะสี่ทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I'm highly on edge and I'm growing up slow. Ain't got no pizzazz, ain't got no place to go. Just a bunch of dumb asses wanna see how I blow my stuff, saying it's not enough, no. They're dishing out right like I'm royally wrong. They mop up your words like they've never been sung. But this is a doodle that can't be undone, 'cause I know where I belong. No, save your cares, I am gonna be free. Save your breath, I am gonna be me. Living the life the way it's supposed to be. Why shouldn't it be simple and easy? Off the wall, I will bounce and I deliver. Though I fall, you will.